พยากรณ์ลายมือกัน สำหรับมือนี้เจ้าของมืออายุ 38 ปี 5 เดือน มาดูพื้นฐานก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่ามือเนี่ย ลักษณะของมือแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นทรง สี่เหลี่ยมเนาะ ผสมใบพายเล็กน้อย สังเกตนะ แล้วก็มีนิ้วที่ค่อนข้างจะสั้นกว่าฝ่ามือ จาก 2 จุดนี้ จุดแรกก็คือคนที่มือสี่เหลี่ยมน่ะมักจะเป็นคนที่ ชอบบริการชอบงานที่ต้องรับผิดชอบดูแล อยู่สม่ำเสมอ ถ้าเกิดมีงานงานหนึ่งเนี่ยก็ต้องคอยเฝ้าคอยดูอยู่ตลอดทิ้งไม่ได้ ลักษณะนี้แล้วก็มักจะเป็นคนที่อยู่ในกฎกรอบระเบียบที่มีอยู่แล้วไม่ชอบอะไรที่แปลกใหม่แหวกแนว ซึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือมือใบพายเนี่ย เขาว่าเป็นมือที่มักจะทำประโยชน์ก็คือทำงานทำการ ไม่ชอบอยู่เฉยนะก็จะเป็นคนที่ชอบสร้างงานชอบทำงานเนาะ ต่อไปก็จะเป็นนิ้ว จะเห็นได้ว่านิ้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติไม่ได้ไปทางไหนทางหนึ่งเนาะ แล้วก็ปลายเล็บ สังเกตเล็บนะครับว่าจะมีความ ผสมวงกลมกับสี่เหลี่ยมผสมกันอยู่ ลักษณะนี้ก็แสดงว่าเป็นคนที่ อยู่ในกรอบระเบียบเหมือนฝ่ามือเลยแต่ว่าจะเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับสังคมได้ง่ายนะ นิ้วหัวแม่มือกับฝ่ามือห่างกันประมาณนี้ก็เป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองได้นะควบคุมจิตใจตัวเองได้ดี หลังมือสังเกตเนาะจะมีลักษณะริ้วๆอย่างนี้คล้ายๆหนังช้างแล้วก็ ไม่มีเส้นเอ็นขึ้นไม่มีเส้นเอ็นเนาะก็จะเป็นคนลักษณะผิวหนังช้างค่อนข้างเรียบเนียนนะครับก็จะเป็นคนที่ทำงานได้เรื่อยๆทำงานเรื่อยๆแต่ว่าไม่ทำงานหนักนะหมายถึงว่าถ้ามีงานให้ทำเนี่ยก็สามารถทำไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆจนหมดเวลาหรือเสร็จหน้าที่ไปแต่จะไปเร่งเขาเขาไม่เร่งให้นะ โอเค อันนี้เป็นส่วนของ หลังมือที่เราสังเกตได้นะ